คุณผู้ชมขามาต่อกันที่คู่รักดาราอาวุโสวางตัวดีดีคู่นี้นะข่าวเสียหายไม่เคยมีค่ะอาโน้ตเชิญยิ้มกับภรรยาสุดสวยแม่ต้อยนั่นเองค่ะล่าสุดนะทั้งคู่ควงคู่กันมาร่วมงานยินดีนะคะงานแต่งของน้องโง่เฮงลูกของพี่เท่งนี่แหละนะแล้วก็เปิดใจถึงเคล็ดลับครองรักกันมาตั้งห้าสิบปีคุณเอ้ยแบบครองรักกันมาไม่ให้แบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นกระทบกระทั่งกันให้น้อยที่สุดค่ะอาโน้ตบอกว่าทุกคู่มันมีปัญหากันอยู่แล้วแหละลิ้นกับฟันเนาะคนอยู่ด้วยกันนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อืม จ้ะ ค่ะ
แต่ทุกครั้งที่มีเรื่องผิดข้องหมองใจกันนิดนึงเคลียร์ใจให้ไวที่สุดอาบอกอย่ามารั้งรอให้เกิดปัญหาไม่ต้องปล่อยให้เขางอนข้ามวันข้ามคืน
เนาะ อืม
ที่สำคัญต้องรู้จักชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันค่ะอย่างล่าสุดนะแม่ต้อยเนี่ยไปศัลยกรรมอัพหน้าแก้ไขปัญหาโรคมานิดหน่อยค่ะนะก็อุ้ยมาเช้งกระเดะมาเลยคุณผู้ชมเอ้ยอาโน้ตก็เลยตะลึงเลย
ค่ะ อุ๊ย
แล้วก็เผยทีเด็ดมัดใจอาต้อยให้เราฟังด้วยจ้า
สามีภรรยากันเนี่ยเวลาทะเลาะกันเนี่ย ใครขอโทษก่อนคนนั้นน่ะชนะโกรธกันอย่าให้ข้ามคืนอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าดูดูอย่างลุงนี่ลุงอยู่กันมาจะห้าสิบปีแล้วเมื่อวานยังทะเลาะกันอยู่เลยชีวิตคู่ของครอบครัวเนี่ย ต้องลืมให้เร็ว แล้วห้ามเก็บเอามาคิด สมมติวันนี้เราทะเลาะกันนะอย่าเก็บเอามาคิดให้มันข้ามคืนตื่นเช้ามาต้องต้องรี reset ใหม่เลย
อัปเดตเรื่องสุขภาพอาโนตหน่อยปีนี้อาโนตเจ็ดสิบแล้วคุณผู้ชมค่ะเลือดลมข้อขาข้อเข่าทุกอย่างแข็งแรงดีอยู่นะโปรเจกต์หนังเรื่องก่อนหน้านี้เอาจริงอาบอกว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะ
ค่ะ เออ
ไม่ท้อค่ะเออก็แบบสู้ต่อได้ด้วยนะแล้วก็ปิดท้ายมาว่าอาโนตเนี่ยขอฝากสวัสดีปีใหม่เหลือไปตรุษจีนล่วงหน้าไปด้วยคุณผู้ชมค่ะเป็นไงไปฟังเลยจ้า
เออ
ก็สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ
ครับครับ
ค่ะปีนี้มีหนังมีอะไรไหมคุณอา
ครับ ก็ ครับแต่ว่าในทุนจะเข็ดผมหรือเปล่าไม่รู้เพราะ เพราะผมรั้น
ไม่ค่ะเดี๋ยวรอจังหวะเนาะเดี๋ยวคุณอาก็
ครับผมครับผมทุกอย่างก็ก็ติดตามได้ทางทีวีทางอะไรต่างๆนานาครับสวัสดีปีใหม่แฟนๆไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่นะคะสุดยอดเลยค่ะอาขอให้อาสุขภาพแข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ